สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เจอกับครูน้อยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ห้องเรียนของครูน้อยนะจ๊ะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับค่ะ การเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องของจำนวนนับหนึ่งถึงสิบและศูนย์นะคะ โดยนะคะการเรียงลำดับจำนวนนับเนี่ยจะมีตัวชี้วัดอยู่สองตัวชี้วัดนะคะ เป็นตัวชี้วัดที่สองเปรียบเทียบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่า และตัวชี้วัดที่สามเรียงลำดับนะคะจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยและศูนย์นะคะ ตั้งแต่สามถึงห้าจำนวน ในการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ จะมีลักษณะการเรียงนะคะสองแบบนะจ๊ะ แบบที่หนึ่งคือการเรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยนะคะไปหามาก แบบที่สองเป็นการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ จากมากไปหาน้อยนะคะ เดี๋ยวน้อยจะยกตัวอย่างของการเรียงลำดับจำนวนนับให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ จากน้อยไปหามากนะคะ ซึ่งครูน้อยจะนำกระถางดอกไม้ที่ครูน้อยได้ปลูกเอาไว้นะคะมาให้เด็กๆได้ดูกันนะจ๊ะ ก็เริ่มจากน้อยนะคะ กระถางแรกครูน้อยปลูกแล้ว ปรากฏว่ายังไม่ออกดอกค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนดอกไม้ของครูน้อยจะเป็นศูนย์นะคะ ถัดมานะคะ ไล่จากศูนย์มาเป็นหนึ่งนะคะปลูกแล้วมีดอกไม้ให้ชื่นชมได้หนึ่งดอกค่ะนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งกระถาง กระถางนี้ออกดอกถึงสองดอกนะคะ ถัดไปกระถางต่อไปออกดอกถึงสามดอก กระถางต่อไปนะคะ ออกดอกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกนะคะ กลายเป็นสี่ดอกนะคะ นี่คือการเรียงลำดับจำนวนของดอกไม้นะคะ จากศูนย์ไปหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ นี่คือการเรียงลำดับของดอกไม้จากน้อยไปหามากนะคะ ตัวอย่างการเรียงลำดับนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างคือการเรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปหาน้อยนะคะ กระถางดอกไม้เดิมเลยค่ะ แต่คราวนี้จะเริ่มจากกระถางที่มีดอกมากที่สุด มาแล้วนะคะ เป็น สี่นะคะ ถัดจากสี่เป็น สามเอ๊ะแล้วถัดจากสามน่าจะเป็นเท่าไหร่นะลูก สองใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นหนึ่ง สุดท้ายก็คือศูนย์นั่นเองนะคะนี่คือตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปหาน้อยนะคะเดี๋ยวคุณน้อยจะพาเด็กๆไป ฝึกเรียงลำดับจำนวนนับนะคะโดยจะมีอยู่สองวิธีการที่จะมาแนะนำเด็กๆในวันนี้นะคะเดี๋ยวเริ่มจากวิธีที่หนึ่งนะคะวิธีที่หนึ่งเนี่ยคือการเรียงลำดับจำนวนนับ โดยใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนก่อนนะคะเมื่อได้จำนวนที่มากกว่าน้อยกว่าแล้วค่อยนำมาเรียงไล่ลำดับกันใหม่นะคะโดยเดี๋ยวจะพาไปที่ฟาร์มสุขใจนะคะเป็นฟาร์มที่เลี้ยงสัตว์ไปหลายชนิดเลย มีวัวสองตัวนะคะ มีหมูหกตัว สุดท้ายมีไก่สี่ตัวนะคะนี่คือสัตว์ที่อยู่ในฟาร์มนะคะเดี๋ยวเราจะทำการเปรียบเทียบเพื่อจะนำมาเรียงลำดับนะคะ เดี๋ยวคุณน้อยจะนำจำนวนนะคะมาสองจำนวนก่อนนะคะ มาเปรียบเทียบกันนะคะเอาสองกับหกนะคะ วัวสองตัว หมูสี่หมูหกตัวนะคะเอามาโยงเส้นเพื่อจับคู่ นะคะจับคู่เสร็จแล้วปรากฏว่า หมูนะคะมันเหลืออยู่ แสดงว่าหมูมีจำนวนที่มากกว่าใช่ไหมคะส่วนวัวไม่เหลือเลยวัวก็มีจำนวนที่น้อยกว่านั่นเองนะคะ มันก็จะได้ว่านะคะจำนวนของวัวสองตัว จะน้อยกว่าหมูหกตัวนะคะ หรือนะคะจำนวนของหมูหกตัวจะมากกว่าวัวสองตัวนั่นเองนะคะนี่คือการโยงเส้นแล้วก็เปรียบเทียบนะคะถัดไปจะใช้อีกสองจำนวน คราวนี้ครูน้อยจะใช้หกกับสี่นะคะ หมูหกตัวกับไก่สี่ตัว ทำการโยงเส้นเพื่อเปรียบเทียบนะคะหมูเหลืออยู่สองตัวแสดงว่าหมูมากกว่านะคะไก่ไม่เหลือเลยแสดงว่าไก่น้อยกว่านั่นเอง นะคะจะได้ว่าหมูหกตัวนะคะมากกว่าไก่สี่ตัว หรือไก่สี่ตัวน้อยกว่าหมูหกตัวนั่นเองค่ะ อ่ะ จากที่เราเอาหกมาเปรียบเทียบกับสองนะคะเอาหกมาเปรียบเทียบกับสี่เราก็จะได้ว่าหกมากกว่าสอง และหกก็มากกว่าสี่แสดงว่าจำนวนหกมากที่สุดเลยนะคะ จากการเปรียบเทียบนะคะสองกับหก สองกับสี่ หกกับสี่นะคะจะสรุปได้เลยว่า สอง นะคะน้อยกว่าสี่ แล้วสี่ก็น้อยกว่าหก นะคะสรุปคือสองน้อยกว่าสี่น้อยกว่า หกนั่นเองนะคะ หรือ จะเรียงอีกแบบหนึ่งนะคะหกมากกว่าสี่ และสี่ ก็มากกว่าสองนั่นเองนะคะหกมากกว่าสี่และสี่มากกว่าสอง สองน้อยกว่าสี่และสี่ก็น้อยกว่าหกนะคะ นำการเปรียบเทียบที่ได้นะคะไปเรียงลำดับจำนวนนับนะคะสองแบบ แบบที่หนึ่งคือการเรียงจากน้อยไปหามากนะคะจะได้เป็นสอง สี่ หกนะคะ อีกครั้ง สอง สี่ หกคือการเรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปหามากนั่นเองนะคะ อีกหนึ่งแบบคือการเรียงลำดับจำนวนนับจากมากไปหาน้อยนะคะจะได้เป็น หก สี่ สองนะคะ หก สี่ สองเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยนั่นเอง เดี๋ยวคุณน้อยจะยกตัวอย่างนะคะอีกหนึ่งวิธีการ นะคะที่เราจะมาใช้ในการเรียงลำดับของจำนวนนับนะคะวิธีต่อไปจะเป็นการเรียงโดยที่เราจะใช้เส้นจำนวนกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียงจำนวนนับนะคะมีแปด สี่และสิบโดยใช้เส้นจำนวน เดี๋ยวคุณน้อยแนะนำหน้าตาของเส้นจำนวนให้เด็กๆได้รู้จักกันนะคะ เป็นเส้นตรงยาวเลยแต่ นะคะแล้วก็มีขีดนะคะขีดแสดงจำนวนนับนะคะขีดศูนย์มีขีดมีหนึ่ง สอง สามไล่ไปเรื่อยๆนะคะจนถึงยี่สิบที่จริงเส้นจำนวนอาจจะยาวกว่านี้ก็ได้นะคะแต่คุณน้อยยกมาแค่ยี่สิบก่อนนะคะ นะคะแปด สี่และสิบมาไล่เรียงลำดับโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ อ่ะสังเกตเส้นจำนวนนะคะ มันจะเริ่มจากทางซ้ายมือนะคะซ้ายมือเริ่มจากศูนย์ นะคะจากศูนย์ถัดไปทางขวามือจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบนะคะจำนวนจากซ้ายมือนะคะถัดไปทางขวามืออ่ะตามลูกศรนี้เลยลูกจำนวนนับจะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะคะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นลักษณะการเรียงจากศูนย์ไปถึงยี่สิบก็คือเรียงจากน้อยไปหามากนั่นเอง กลับกันนะคะจากขวามือนะคะจากยี่สิบ ไปทางซ้ายมือตามลูกศรนะคะ จากยี่สิบมาที่สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ดนะคะ เป็น จำนวนนับที่ลดลงทีละหนึ่งนะคะจำนวนนับจะลดลงทีละหนึ่งจากขวา ไปซ้ายนะคะจำนวนนับจะลดลงนะคะทีนี้ เราจะนำตัวเลขที่อยู่ในโจทย์คือแปด สี่และสิบนะคะอยู่ในนี้ลูกเดี๋ยวเราจะทำให้มันชัดเจนโดยใช้วงกลมนะคะมีสีสันด้วยเด็กๆจะได้เห็นชัดเจนนะคะ วงกลมเลย สี่ แปด สิบมาแล้วนะคะพอวงกลมปุ๊บจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะอย่างที่คุณน้อยบอกจากซ้ายไปขวา การเรียงลำดับของเขาคือจะ เป็นการเรียงจากน้อยไปหามากนะคะมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็เห็นแล้วว่าถ้าเกิดเราจะตอบคำถามการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากของแปด สี่และสิบเราก็จะได้เป็น สี่ แปด สิบคือคำตอบใช่ไหมคะ ในทางกลับกันนะคะจากด้านขวามือนะคะไล่ลงมาเราจะเจอตัวแรกของโจทย์นะคะคือสิบนะคะถัดมาเป็นแปดแล้วก็สี่นะคะนี่คือการไล่เรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ สรุปให้เด็กๆเห็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ ดังนั้นการเรียงลำดับของจำนวนแปด สี่ สิบนะคะถ้าเรียงจากน้อยไปหามาก เราจะได้คำตอบคือสี่ แปด และสิบ นะคะถ้าเรียงจากมากไปหาน้อย เราก็จะได้เป็นสิบ แปดและสี่ค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ คราวนี้เป็นห้า เก้า สิบ นะคะ ใช้เส้นจำนวนเหมือนเดิมค่ะ ดูตามไปเลยนะคะเดี๋ยวจะทำการวงกลมเพื่อแยกตัวเลขให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ อ่า ศูนย์ ห้า เก้านะคะ เก้า ห้า ศูนย์นะคะไล่เรียงกันใหม่อีกครั้งหนึ่งจากซ้ายไปขวานะคะตามลูกศรชี้เป็นการเรียงจากน้อยไปหามาก จากขวา ไปซ้ายนะคะตามลูกศรชี้เลยจะเป็นการเรียงจากมากไปหาน้อยเพราะฉะนั้นเราก็ดูแล้วก็ไล่เรียงตามนะคะสรุปการเรียงลำดับนะคะของห้า เก้า ศูนย์ดังนี้เลยค่ะ ถ้าเรียงจากน้อยไปหามากนะคะจะได้คำตอบคือ ศูนย์ ห้า เก้า นะคะเรียงจากมากไปหาน้อยจะได้เป็น เก้า ห้า ศูนย์นั่นเองนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างตัวอย่างจะให้เยอะหน่อยนะคะ จะได้เรียนรู้เยอะๆจะได้ซ้ำๆความคิดความเข้าใจของเรานะคะ คราวนี้จะเป็นเจ็ด เก้าแล้วก็สี่นะคะอ่ะเส้นจำนวนเหมือนเดิมค่ะ ลักษณะการเรียงของเส้นจำนวนเหมือนกันเลย จากซ้ายไปขวา นะคะเรียงจากน้อยไปหามากจากขวาไปซ้ายเรียงจากมากไปหา น้อยนะคะ ทำการวงกลมนะคะ ไล่เรียงลำดับเลย ถ้าเราจะหาคำตอบการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเราจะเริ่มจากซ้ายใช่ไหมคะเห็นไหมคะ จำนวนแรกที่เราเจอจะเป็นสี่ ถัดมาจะเป็น เจ็ดนะคะจากเจ็ดเราจะเจอเก้านะคะแต่ถ้าเราจะเรียงลำดับจำนวนจากมาก ไปหาน้อยนะคะเราก็จะเริ่มจากขวาใช่ไหมคะ นะคะก็คือเก้าไล่มาจะเป็นเจ็ดแล้วก็ต่อด้วยสี่ใช่ไหมลูกอ่ะสรุปให้ดูเป็นตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ การเรียงลำดับนะคะจากน้อยไปหามากนะคะจะได้คำตอบคือ สี่ เจ็ด เก้า นะคะและการเรียงจากมากไปหาน้อยจะได้เป็น เก้า เจ็ดและก็สี่นั่นเองนะคะ ชมอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ คราวนี้จำนวนนับจะเป็นสิบ เจ็ด ห้านะคะ ใช้เส้นจำนวนเหมือนเดิมเลยลูก ลอง ลอง วงกลมนะคะอ่ะไหนเด็กๆลองวาดรูปซิคุณครูจะต้องวงกลมตรงไหนบ้าง ชี้บอกให้หน่อยค่ะคุณครูจะได้วงกลมตามเด็กๆ อ่าคุณครูวงกลมตามที่เด็กๆชี้ให้แล้วนะคะ นะ มีห้ามีเจ็ดแล้วก็มีสิบนะคะ นำทั้งสามจำนวนมาเรียงลำดับใหม่เลยจากน้อยไปหามากก็จะได้คำตอบคือ ห้า เจ็ด สิบ นะคะถ้าเรียงจากมากไปหาน้อยก็จะได้เป็น สิบ เจ็ด สุดท้ายจะเป็นห้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวการเรียงโดยใช้เส้นนะคะก็จะมีตัวอย่างแค่นี้ก่อน อันนี้จะมาฝึกนะคะเด็กๆมาช่วยครูน้อยไล่เรียงลำดับสัตว์กันดีกว่าเนาะเด็กๆต้องช่วยกันนะคะ สัญญานะ อ่ะนะคะ ไปที่สัตว์นะคะมีแมวสามตัว มีไก่เจ็ดตัว มียีราฟสองตัว และก็มีหมีห้าตัวนะคะ สัตว์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการไล่เรียงลำดับนะคะ โดยดูหัวข้อที่คุณครูจะกำหนดให้แล้วเด็กๆตอบตามนะคะ อ่ะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนของสัตว์จากน้อยไปหามาก จำนวนที่ว่าก็จะมีนะคะจำนวนสามมีห้ามีเจ็ดแล้วก็มีสอง เอามาไล่เรียงนะคะ จากน้อยไปหามากนั่นเองนะคะ อ้าวเด็กๆช่วยคุณครูเรียงหน่อยสิจ้าคุณครูจะเริ่มจากจำนวนอะไรดีอะลูก สองใช่ไหมคะ คุณครูจะเริ่มจากสองถัดจากสองครูจะใส่เป็นตัวอะไรต่อคะ สาม จากสามเป็น ห้าจากห้าเป็น เจ็ดใช่ไหมคะอ่า หรือย้ำคำตอบอีกรอบหนึ่งนะคะการเรียงลำดับจำนวนของสัตว์จากน้อยไปหามากนะคะคำตอบที่ได้คือ สอง สาม ห้าและก็เจ็ดค่ะ ตอบกันได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะเก่งมาก ไปดูอีกหนึ่งข้อนะคะ คราวนี้จะเป็นการเรียงลำดับจำนวนนับของสัตว์นะคะจากมากไปหาน้อยนะคะโจทย์จะไม่เหมือนเดิมนะจ๊ะ แมวสามตัวไก่เจ็ดตัวยีราฟสองตัวแล้วก็หมีห้าตัว ทำการเรียงลำดับจำนวนนะคะคราวนี้จะเริ่มจากมากไปหาน้อยค่ะ อ่าคุณครูต้องเอาจำนวนอะไรขึ้นก่อนคะเด็กๆเด็กๆช่วยคุณครูหน่อยสิคะ เจ็ดใช่ไหมคะอ่าคุณครูจะเริ่มจากเจ็ดค่ะถัดไปเป็น ห้า ถัดจากห้าเป็น สาม ถัดจากสามเป็น สองใช่ไหมคะเก่งมากค่ะอ้าวเช็คคำตอบนะคะ เรียงลำดับจำนวนของสัตว์จากมากไปหาน้อยคำตอบคือ เจ็ด ห้า สามสุดท้ายเป็นสองนั่นเองเยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ แมวสามตัวเหมือนเดิมค่ะไก่เจ็ดตัว ยีราฟสองตัวหมีห้าตัวคราวนี้จะเรียงยังไงดีล่ะอ่ะไปดูการกำหนด นะคะการกำหนดการเรียงให้เรามาแล้วนะคะเป็นการเรียงลำดับชื่อสัตว์ค่ะเน้นสีแดงตรงนี้ว่าชื่อสัตว์นะคะเป็นการเรียงลำดับชื่อสัตว์นะคะจากสัตว์ที่มีจำนวนน้อยที่สุดค่ะไปหาสัตว์ที่มีมากที่สุด ตัวอะไรเอ่ยอะที่น้อยที่สุดอะลูก ชื่ออะไรนะจ๊ะ ยีราฟใช่ไหมคะอ่า ยีราฟน้อยที่สุดเลยจากยีราฟเป็นตัวอะไรต่อจ๊ะ อ่ะดูพิจารณาอ้าวเป็นแมวจ้ะ จากแมวเป็นอะไรจ๊ะ เป็นหมีใช่ไหมจ๊ะจากหมีเป็น เป็นไก่นะคะทบทวนคำตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะการเรียงลำดับชื่อสัตว์จากสัตว์ที่น้อยที่สุดไปหาสัตว์ที่มากที่สุดจะได้คำตอบคือ ยีราฟ แมว หมี สุดท้ายเป็นไก่นั่นเองค่ะ แมวสามตัวไก่เจ็ดตัวยีราฟสองตัวหมีห้าตัวนะคะต่อไปจะเป็นการเรียงลำดับชื่อสัตว์นะคะจากสัตว์ที่มีมากที่สุดไปหาสัตว์ที่มีน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ คุณครูต้องเริ่มจากตัวอะไรก่อนคะเด็กๆจากไก่ใช่ไหมคะถูกต้องใช่ไหมอ่าไก่ จากไก่คุณครูเป็น หมี จากหมีเป็น แมวสุดท้ายเป็นยีราฟอ่ะมาเช็คคำตอบจ้ะ เรียงลำดับชื่อสัตว์นะคะจากสัตว์ที่มีมากที่สุดไปหาสัตว์ที่มีน้อยที่สุดนะคะคำตอบคือไก่ หมี แมว และยีราฟนะคะนี่คือการไล่เรียงลำดับนะคะ ลักษณะมีหลายคำถามให้เด็กๆมาฝึกกันต่อนะคะ ตอบกันได้ไหมเอ่ย เก่งทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวคุณน้อยสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง การเรียงลำดับจำนวนนับนะคะมีอยู่ด้วยกันสองแบบคือหนึ่งเรียงจากน้อยไปหามากสองเรียงจากมากไปหาน้อยอย่าลืมฝึกกันบ่อยๆนะคะ เราจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะคะก่อนจบคุณน้อยจะฝากการบ้านนะคะการบ้านในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์หน้าสิบแปดและสิบเก้านั่นเอง นะคะอย่าลืมเข้าไป ทำกันนะคะไม่ยากเลยนะคะก่อนจากการบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวยๆพร้อมๆกันนะคะหนึ่ง สอง สามสวัสดีค่ะ